เอาละครับ ผมอยู่กับ Farming USA สอง นะครับ วันนี้นะครับย้ายรถกลับบ้านนะครับ อ่า ละตัดจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำการปลูกเมล็ดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไร่ที่ผมปลูกข้าวปลูกอะไรไว้นะครับ ส่วนมากจะปลูกแต่ข้าวโพดนะครับผม เนี่ยเห็นไหมสีเหลืองมันจะเป็นข้าวโพด เนี่ยสีเหลืองจะเป็นข้าวโพด ไร่นี้ก็ปลูก ปลูกหมดเลย เนี่ยแถวเนี้ยปลูกหมด ไร่นี้ด้วย อันนี้ข้าวนะครับ โตหรือยังเอ่ย ยัง อันนี้กำลังขึ้นนะครับ ยังไม่ขนาดนั้น ไร่หกผมมีแผนจะปลูกหญ้านะครับ นี่ไร่หกนี่ มันเป็นสองไร่ตัดแบ่งกันนะครับ อ่า โอเค นี่เดี๋ยวมันมี animal ไหมเนี่ย animal เราดูได้นะครับว่าแบบอาหารสัตว์ต้องการอาหารเท่าไหร่นะครับ แต่เรายังไม่ได้เลี้ยงสัตว์มันก็จะไม่มีนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะขนรถกลับบ้านนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมว่าไอ้พวกรถกระบะอะไรนั่น เดี๋ยวผมจะให้มันวาร์ปกลับบ้านนะครับ ทาวน์โฮมไปเลย อันนี้ก็อัดเครื่อง เออจ่ายเมล็ดก็เอากลับบ้านไปเลย จะได้ไม่เสียเวลาเอารถไปกลับสองรอบสามรอบนะครับ อนุโรงสีข้าวนะครับ ในเกมไม่มีสถานีขายข้าวเหมือนเกมฟาร์มสิบหกอะไรแล้วนะครับ มันมีแค่โรงสีข้าวที่เดียวนะครับ แต่เราจะดูแยกได้ยังไงว่าปีไหนอันไหนข้าวขึ้นข้าวลงนะครับ ให้มาที่สามขีดนี่มาที่ market นะครับ มันจะค้างนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันก็มา นี่นะครับ อ่า ฤดูนี้อะไรขึ้น เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน อ่า ตอนนี้ เออ สีน้ำตาลข้าวเหรอ ไม่สิ มันคืออะไรอะ สีน้ำตาล อ่ะ สมมติสีแดงแล้วกัน สีแดงคือข้าวบาเล่ข้าวขึ้นนะครับ ก็ปลูกข้าวบาเล่ขาย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีบอกนี่ว่า สี อู้ นม นี่ครับ มิ้วนะครับ สีขาวนมขึ้นสูงมากเลย ขายได้ราคานะครับ อ่า เราก็ปล่อยมันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าบ้านกันเลยนะครับ ครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เรื่องรถติดหลุมนะครับ มันจะเป็น เอ่อ หลุมข้างๆนะครับเนี่ย ที่มันเป็นซอกเป็นมุมเนี่ย มันก็จะเป็นหลุมนะครับ ต้องระวังนะครับ อ่า เนี่ย มันเป็นหลุมเนี่ย โอเค เราก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> เราจะใช้เกียร์กระต่ายวิ่งนะครับ ในท้องถนนเราจะใช้เกียร์กระต่ายนะครับ ส่วนเกียร์เต่านะครับ มันเราจะใช้วิ่งบนไร่นะครับ เพราะเราไม่สามารถใช้เกียร์กระต่ายในการปลูกข้าวได้ เพราะมันเร็วเกินนะครับ มันหว่านไม่ทันนะครับ อ่า ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครที่อยากเล่น Farm USA นะครับ ผมแนะนำให้ขับเครื่องจักรการเกษตรเองนะครับ หรือจะใช้ เอ ไอ ก็ได้นะ แต่ เอ ไอ แบบมันทำไม่ค่อยได้เรื่องอะ คือมันจะเว้นไอ้ตรงแถวสุดท้ายไว้ มันไม่ใช่แบบ อ่ะ สมมติผมจะวาดให้ดูนะ เนี่ยมันเป็นไร่แบบนี้ใช่ไหม มันเป็นแถวแถว แต่มันจะเว้นไว้ตรงนี้ไว้ให้มันแหว่งแล้วแบบเกี่ยวข้าวมันไม่เกี่ยวนะ มันเกี่ยวเป็นแถวแล้วมันก็ปล่อยแหว่งไว้เลยนะ ผมก็เลยแนะนำไม่ค่อยอยากให้ใช้ เอ ไอ อยากให้ทำเองนะ จะขี้เกียจเท่าไหร่ก็ต้องทำนะครับ <laughs> เฮ้ย มันเซฟก็ปล่อยให้มันเซฟไปนะ โอเค เอารถเข้าบ้าน โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเราเรียบร้อย โอเค โอ้ย อะไรวะ ต้องระวังเสาไฟนิดนึงนะครับ มาถึงบ้านเรียบร้อย อ่า โอเคครับ ก็เป็นเวลาอันสมควรที่เราจะปิดคลิปนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ